นักท่องเที่ยวต่างชาติที่ไม่มาไทยซ้ำเพราะเจอด้านลบกับตัวเอง มักจะเกิดจากสาเหตุอะไรกันบ้างนะฮะ กราบสวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมต้อนรับด้วยกันนะฮะเข้าสู่กระทู้เด็ดด้วยนะครับ วันนี้นะครับผมจะพาไปส่องความเห็นเกี่ยวกับนักท่องเที่ยวต่างชาติละกันนะครับผม ว่าเหตุผลอะไรนะฮะที่เขามาเที่ยวเมืองไทยแล้วไม่อยากกลับมาอีกเลยนะครับผม ไปดูกันด้านฝั่งความเห็นเลยละกันนะครับความเห็นที่1นะฮะได้ตอบกลับว่า อันนี้เป็นความรู้สึกส่วนตัวนะไม่ใช่เป็นคำตัดสินว่าความคิดเห็นนี้ผิดหรือถูกต้องบอกไว้ก่อนเลยเพราะเราจะลำใยเรื่องดราม่ามากเวลาเจอคนคิดไม่เหมือนกันเจอเรื่องที่ถามตามความรู้สึกใครตามความรู้สึกมันเราเห็นมาหลายครั้ง ที่ก็ยังจะมีคนมาวุ่นวายอยากจะให้คนอื่นรู้สึกเหมือนตัวเองแบบเนี้ย เราจะรำคาญคนเราควรไปจัดการความรู้สึกตัวเองตรงนั้นแค่นั้นเลยถ้าเป็นการถามเรื่องผิดถูกตามขนบธรรมเนียมประเพณีตามความถูกต้องที่เป็นความจริงก็ว่าไปอย่าง มีที่เป็นแบบนี้เยอะทุกวันนี้ที่มาก็ทำเหมือนโลกต้องหมุนรอบตัวเองในพื้นในนี้นะฮะ เหมือนมาหาทางรักษาความเจ็บป่วยทุกคนต้องเข้าใจตัวเองหรือมาคาดหวังว่าคนอื่นเขาจะต้องมาทำให้ตัวเองถูกอกถูกใจเนี่ยมันเยอะมากเลยเลยต้องออกตัวไว้ก่อนเลย อ่ะเข้าเรื่องเลยแล้วกันนะฮะ สมัยก่อนโน้นขอบเขตการเล่าสู่กันฟังเนี่ยและการได้ยินเสียงลือเสียงเล่าอ้างการรับรู้ใดๆมักเป็นคนรู้จักในประเทศนั้นๆบ้างก็จากการเล่าขานกันบ้างก็จากรีวิวตามคอลัมน์ในหนังสือพิมพ์แต่ต่อมาเพราะมีอินเทอร์เน็ตคนเราจะไปไหนก็มีการหาข้อมูลได้ระดับหนึ่งการส่งเสียงเตือนถึงกันก็จะมีช่องทางมากขึ้นดังไกลขึ้น มาถึงยุคนี้ที่มี YouTube มีแพลตฟอร์มต่างๆที่เป็นออนไลน์มีการทำรีวิวเป็นรูปธรรมมากขึ้นมีการทำ Vlog มีการไลฟ์มีคนที่แม่ไม่ต้องรู้จักกัน เอ้ยไม่ใช่ฮะขออภัยด้วยมีคนที่แม้ไม่ต้องรู้จักกันก็ออกมาส่งสัญญาณและเตือนภัยถึงกันมากขึ้น ในขณะที่หลายประเทศทั่วโลกเขาก็พัฒนากันในทุกด้านทั้งที่ที่จะเปิดรับนักท่องเที่ยวเขาก็พัฒนาแข่งขันทำให้บ้านตัวเองมันน่าเที่ยวและคนที่ไปเที่ยวเนี่ยเขาก็พัฒนาในการหาข้อมูลเพราะบางคนมีผู้สูงอายุมีเด็กมีคนชรามีวันสำคัญที่อยากจะไปฉลอง การตัดสินใจเรื่องเหล่านี้มันจึงง่ายขึ้น คนที่ไม่ได้มีปัจจัยพอจะไปเที่ยวแถวบ้านตัวเองก็แห่มาโซนเอเชียพอค่าครองชีพถูกกว่าแลกเงินแล้วสามารถใช้จ่ายได้มากกว่ามาเที่ยวมากินมาอยู่ได้อย่างไม่ตึงมือนะฮะ นั่นก็แปลว่าผู้ประกอบการยิ่งต้องพัฒนาตัวเองมากขึ้น ถ้าอยากจะดึงนักท่องเที่ยวให้อยู่และให้กลับมา ถือว่ามีประสบการณ์แล้วหลายประเทศถึงกับเทรนเป็นชมรม เป็นการให้ฟรีๆในการฝึกภาษาในการต้อนรับนักท่องเที่ยว เพราะเขาเห็นความสำคัญของรายได้ที่เข้าประเทศของเขา แต่ในบางประเทศก็กลับกัน เขาแค่อยากจะกอบโกย หรือต้อนรับนักท่องเที่ยวแบบตั๋วเที่ยวเดียว ไม่มีตั๋วกลับด้วยซ้ำมันก็มีอยู่แล้วนะฮะ มันไม่ใช่แต่ประเทศใดประเทศหนึ่งนะ ถ้าเขาคิดจะมาโซนเอเชียเนี่ย มีคนเจอประสบการณ์สะพรึงกันทั่วนะฮะ ตามแต่ว่ามีกำลังใจที่จะซื้อสังคมกันเท่าไหร่ด้วย ต่างชาติที่เที่ยวภูเก็ตเชียงใหม่ถึงไม่เหมือนต่างชาติที่เดินอยู่ในพัทยาไง ไม่ใช่แต่แค่กัมพูชาประเทศเดียวนะฮะ ด้วยในโซนเอเชีย แต่หลายที่เลยบางที่เขาก็ยังไม่ถอดใจกับอีกหลายประเทศ ไม่ถอดใจกับเรากับเพื่อนบ้านเรา เพราะเขายังคงจะพอรับได้ หักลบกบหนี้ข้อดีบ้านนั้นยังดีกว่าบ้านนี้อยู่นะฮะ ประเทศนั้นพูดภาษาอังกฤษได้ ประเทศโน้นสะอาด ประเทศนี้มีหิมะ ประเทศโน้นทะเลสวย ทุกที่มีข้อดีข้อเสียให้นักท่องเที่ยวเลือกทั้งนั้นแหละ อยู่ที่นักท่องเที่ยวว่าจะเลือกที่จะอดทนกับอะไร มองข้ามอะไร หรือหันหลังให้อะไร มันขึ้นอยู่กับว่าเขามาตามหาอะไรกันด้วยนะฮะ เช่นเมืองนี้อาหารอร่อย แต่ให้ไประวังตุ๊กตุ๊กแท็กซี่ หรือจะมีการโกงแบบอื่น ซึ่งถ้าเขาพอจะระวังได้ไม่ถึงขั้นว่าอันตรายเป็นภัยกับชีวิต และยังมีข้อดีให้หักล้าง เขาก็กลับมากันนะฮะ เราไม่คิดหรอกว่าคนที่เขาจะเลือกที่จะหันหลังให้อะไรสักอย่างหนึ่งมันจะเป็นเรื่องเล็ก ถ้ามันไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องคอขาดบาดตาย และความปลอดภัยในเรื่องชีวิตเรื่องคุณภาพชีวิตนะฮะ เพราะคงไม่มีใครอยากจะไปนอนคุยกับรากมะม่วง โดยที่คนทางบ้านก็ไม่รู้เลยว่าหายไปยังไงอยู่ตรงไหน ของหุบเขาลูกไหนนะฮะ เพราะทุกประเทศมีคนที่เป็นแบบนี้หมด ในอินเดียก็มีคนขี้โกง ในฮ่องกงก็ยังมีคนพยายามขายของเกินราคา ทุกที่มีแหล่งสลัม ซอกหลืบก็เต็มไปด้วยการขายยาและการพนัน เพียงแค่นักท่องเที่ยวเขาก็ไม่มาพูดกัน และในประเทศตัวเองก็คงไม่เอาออกมาเป็นจุดขายนะฮะ ความคิดเห็นต่อไปนะครับผม ถ้าให้คน100คนเลือกระหว่างของสองสิ่ง มีความน่าจะเป็นที่จะมีจำนวนคนเท่ากันทั้งสองฝั่ง ความคิดของคนเราไม่เหมือนกัน ต่อให้ทำดีแค่ไหน ก็ยังมีโอกาสที่คนจะไม่ชอบนะฮะ ไปต่อกันที่ความเห็นต่อไปนะครับผม จำเคสคดีของสองวัยรุ่น ชาวอังกฤษถูกฆ่าตายที่เกาะเต่าได้ไหม จะบอกว่าช่วงนั้น BBC News และสื่อท้องถิ่นของอังกฤษ และรวมถึงสหราชอาณาจักร ประโคมข่าวเล่นเรื่องนี้กันเป็นเดือนๆ ทั้งเดือนทั้งโจมตีด่าประเทศไทย ออกสื่อทุกรูปแบบ ห้ามคนบ้านเองมาเที่ยวไทย ถามว่าได้ผลอะไรไหม แน่นอนได้ผลมาก หมายถึงเด็กวัยรุ่นวัยรุ่นวัยกระทงวัยกำลังจะเข้ามหาลัย ต่าง search หาคำว่าเกาะเต่ากันเป็นล้านๆครั้ง และมีการจองตั๋วเครื่องบินมาไทยกันล่วงหน้า โดยไม่ได้กลัวเกรงคำเตือน และข่าวด้านลบที่ออกไปเลยนะฮะ และเล่นข่าวแบบไม่ดีออกบ่อยเกิน จนสถานีเจอเหล่าแม่ๆของเด็กที่กำลังตัดสินใจจะมาเที่ยวเมืองไทย โทรไปด่า สื่อโซเชียลเล่าประมาณว่ายิ่งออกข่าวไปในทางไม่ดีก็เหมือนสุภาษิตยิ่งห้ามเหมือนยิ่งยุ เด็กรุ่นใหม่มันไม่กลัวกันหรอก และกลายเป็นว่าโปรโมทประเทศไทยและเกาะเต่าให้เหล่าเด็กน้อยนะฮะทั้งหลายอดใจรอที่จะเก็บเงินกันมาเที่ยวไทยแทบรอไม่ไหว เรื่องนี้กลายเป็นว่ายิ่งด่าเราก็ยิ่งดัง เหมือนที่คุณเหมือนจะว่างเลยนะ บอกไว้ก่อนเลย คนรักเมืองไทยก็มีหลายนะ ใครมาโจมตีเขาพร้อมจะออกมาด่าแทนด้วย เออ เอาสินะฮะ ก็เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับผมกับหัวข้อเรื่องในวันนี้นะฮะเพื่อนๆมีความเห็นกันอย่างไรบ้างล่ะครับ สามารถแสดงความคิดเห็นได้นะฮะที่ใต้คลิปเลยนะครับผม คลิปหน้าอยากพูดเรื่องอะไรก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้ที่ใต้คลิปเช่นกันนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ไว้ด้วยนะฮะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ